สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อกุ้งโดยตรงนะคะ 063-4539224 ค่ะ วันนี้กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถรุ่น L4508DI กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะจะเป็นตัว L4508DI เป็นรถขนาด 45 แรงม้านะคะ เป็นรถขนาด 4 สูบ 2 เพลา 4 wheel นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มตั้งแต่ตัวใบดันหน้ากันเลยนะคะ รถคันนี้นะคะมีปรับสภาพทำสีแล้วนะคะสำหรับรถรุ่นนี้จะประมาณปี 53 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะทำสีเพื่อความสวยงามนะคะ ค่ะ ไล่ดูขึ้นมานะคะ ค่ะทำสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บงานเรียบร้อยเช็คแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะไล่ดูตัวสีกระโปรงรถนะคะ ตัวนี้ก็เก็บสีสวยงามแล้วนะคะ สีตัวรถสีเดิมๆนะคะ แล้วก็ตัวยางนะคะ ยางยังพอใช้งานได้นะคะ ค่ะ ส่วน ไล่ดูมาเลยนะคะ มีการเก็บงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนไล่มาดูห้องผู้โดยสารนะคะ ซุ้มล้อเก็บสีสภาพปรับสภาพสวยงามเก็บงานแล้วทั้งหมดเป็นซีลล้อหน้าแล้วนะคะ เบาะเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ ค่ะ ตัวหลังคานะคะ หลังคาก็เปลี่ยนใหม่เป็นหลังคาไฟเบอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชั่วโมงการทำงานนะคะ ไปไล่ดูชั่วโมงการทำงานนะคะ อยู่ที่ 2,400 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็นไมล์แท้นะคะ ลูกค้า ค่ะ ไล่ดูไปนะคะ ส่วนตัวยางหลังนะคะ ก็อยู่ในสภาพที่ยังใช้ได้อยู่นะคะ พอใช้เนาะ ค่ะ รถคันนี้นะคะ ราคาเสนอขายที่ 289,000 นะคะ ตัวไฟเลี้ยวไฟท้ายด้านหลังค่ะ เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะส่วนช่วงท้ายนะคะ แขนยกทั้งหมดนะคะ โซ่ข้างเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้ว รถคันนี้ไม่มีรอยดามนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสภาพตัวรถอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้รีวิวตัว ระบบไม่ได้ทดสอบระบบนะคะพอดีสถานที่ไม่เอื้ออำนวยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ ขอ รูปเพิ่มเติมวิดีโอเพิ่มเติมจุดไหนบอกได้เลยนะคะ ราคาเสนอขายคันนี้นะคะอยู่ที่ 289,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ใบดันดินหน้าและผานพรวนหลังนะคะ ราคานี้ก็ดีงามมากๆเลยนะคะ เป็นรถที่เราปรับสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับรถรุ่น L4508DI นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถที่ราคาประหยัดนะคะ ก็รถคันนี้กุ้งก็แนะนำนะคะ Kubota L4508DI นะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับกุ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ